สำหรับวิธีการรับประทานซิงค์นะคะ จริงๆแล้วซิงค์เนี่ยจะดูดซึมได้ดีตอนท้องว่างค่ะ แต่หลายๆคนนะคะที่อาจจะทานเข้าไปแล้วรู้สึกแบบปั่นป่วนท้องผะอืดผะอมนะคะ เนื่องจากกรดในกระเพาะเยอะเกิน หรือว่ามีภาวะโรคกระเพาะเนี่ยก็จะเปลี่ยนมาให้กินเป็นหลังอาหารทันทีดื่มน้ำตามเยอะๆนะคะ เพื่อลดอาการข้างเคียงนี้ค่ะสำหรับปริมาณที่แนะนำต่อวันนะคะ ก็คือ 12-15 มิลลิกรัมในผู้หญิงและผู้ชายนะคะ และมีงานวิจัยค่ะบอกว่าถ้าผู้ชายรับประทานขนาด 24 มิลลิกรัมค่ะ ติดต่อกันเป็นเวลา 4-8 สัปดาห์ จะช่วยเพิ่มปริมาณและความแข็งแรงของอสุจิได้ ช่วยลดความเสี่ยงในการเป็นหมันหรือว่ารักษาผู้ที่มีภาวะมีบุตรยากได้ค่ะ